ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวมของมาดามยู
วันที่ 3 พฤษภาคม 2568 แนวทาง 3 ฮานอยวันนี้ วิ่งรูด 9 กับ 7 เจาะ 90 93 เน้น 91 94 เจาะ 70 72 เน้น 71 และ 73 ชุด 3 ตัวตัดเล่น 297 แนวทางฮานอยใบเลขกำลังวัน เม็ดเดียว 69 ชุด 3 ตัว 062 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ